สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามวันนี้บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เช้ามื้อนี้บรรยากาศคึกคักพี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นบ้านสมหวังงัวงามเฮาสิเป็นสื่อกลางให้เนาะพี่น้องเนาะทายทำให้พ่อแม่น้องได้รับชมกัน มื้อนี้มาพบพ่อกับพ่ออเนก
สวัสดีครับ
รักภักดีฟาร์มพ่ออเนกงัวงาม
พ่อสมหวังตัวนี้
โอเคครับผมขออนุญาตเด้อพ่ออเนกเด้อ
ครับผมครับผม
ได้มาจักโตมื้อนี้ชุดนี่
มือนี่10ตัวครับ
ปา ดพี่น้องงัวสำหรับเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มงัวชุด
ตัวละหมื่น
ตั้งฟาร์มเพิ่นตัวละหมื่น
ตัวละ 10,000นี่มีอยู่3ตัว
โอ้10,000ซื่อๆ 1
10,000ที่หนึ่งครับผม10,000ที่สอง10,000ที่สาม
2 โอ้ 10,000ที่3นี่เพิ่นจุ่มกันได้เลย10,000 1 2 3เดี๋ยวสิทายรายละเอียดให้เพิ่นเอาตัวละ10,000 3ตัวบานนี้ต่อไป
เราวันนี้ตัวละ12,500
12,500เนาะนี่เนาะ
มีอยู่เก็บตัว
12,500ทอกันเลย7ตัว 1 โอ้เป็นสัตว์แล้วโอ
นี่มันเป็นสัตว์เหรอเนี่ยครับเนี่ย ครับมันบ่ได้เชื่องเลยครับ
้ โอ้นี่พี่น้อง
หนาจังครับ
นั่นนาจึงทับเอาพี่น้องนี่
เนี่ย
12,500
ครับนี่
นี่12,500งัวพออันนี้
มีอยู่เจ็ดตัว
มีอยู่7ตัวคือกันนี่พี่น้อง
ครับผมเนี่ย
ผมสิไล่1
10,500ที่หนึ่ง
12,500ตัวที่ 2
15,000 ไอ้ 12,500ที่สอง
12,500ตัวที่ 2
นั่นตัวที่สาม
อ๋อนั่นตัวที่3โอ้นี่ตัวที่3พี่น้อง
มาพี่ครับมาเนี่ย
มาพี่ ใจโอ้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่12,500อีกตัวหนึ่ง
ครับผมคนตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งตัวที่ห้า
กับตัวบนตัวหนึ่ง
ตัวพุ่นตัวหนึ่ง
นี่แม่นเบิดเลยครับคุ้มเนี่ย
แมนเบิร์ดเนาะนี่เนาะตัวนี้ก็แมนบ่
ครับผมแม่น
ตัว 10,000
โอ้แม่
โอ้ <laughs> ตัวนี้ของผมอาจารย์
12,000
12,000เนี่ยมาแจมกันใกล้ๆกันราคาใกล้ๆกันพี่น้อง12,500ตัวใหญ่ได้พี่น้องเนี่ย22,500นี่12,500ใหญ่ของเพิ่นพี่น้องสีออกนวลๆจักหน่อยพี่น้องเนาะ
12,500 นี่ละบ้านนี่ละคุ้มนี่ละแม่นเบิด
เนาะ โอเคของพ่ออเนกพี่น้องอ่ะขออนุญาตพ่ออเนกได้บาทนี่ขออนุญาต
ครับผม 086
เดี๋ยวขออนุญาตมันมึงหันมันหย่อนแสงพ่ออเนกเอาทางนี้ก่อนโอเคเอาขออนุญาตพ่ออเนกอ่ะ
086
086
8555
8555
328
328พ่ออเนกรักภักดีฟาร์มโทรมา
ครับผมโตมากครับโตมากครับตัวละหมื่นสามตัว
13,000ตัว
2,500 7ตัว
12,500 7ตัวฝ่าวโทรมาเพิ่นว่าพ่ออเนกเพิ่นว่า
ตัวใหญ่ครับ
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
12,500มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่งาม
อ้าวขอบคุณพ่ออเนกหลายๆมานครับผม
ครับผมครับผมครับผม
มึงหานี่ตัวใดก็12,000นี่เนาะ12,000สีแดงจัดจานได้มาตัวเดียวป่ะครับ
นั่นตัวหนึง
โอ้ตัวนั้นเท่าใดนั่น
ตัวนั้นก็12,500
12,500
ตัวนั้น9,000แม่ม่านนั่น
แม่มานั่น
แม่น
19,000เนาะมันทอง19,000สีดำสีเท่าโบดพี่น้อง
แม่น มาทายทั้งที่
อ้าวตัวนี้12,000พี่น้องสีแดงแม่สาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวหน่อยอ้าวตัวนี้12,000
9,000 19,000ห้อง
ตัวนี้19,000ห้องท้องพร้อมโบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องท้อง6 เดือนเลยพี่น้องตัวนี้19,000ห้องเอาไปต่อร่อง งัวแนวนี่พี่น้องจักหน่อยก็ออกลูก
นี่แหละแม่ลูกมันเองได้นี่
โอ้แต่ว่าเพิ่นมาแยกเนาะนี่ใจลูกได้จังสีพี่น้องงามๆได้ลูกสาวงามๆแต่ว่าลูกสาวเพิ่นแยกแล้วไปเป็น10เท่าไหร่ก็คือ
12 500
12,500พี่น้องแต่ว่าแม่นี่19โอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
66
66
80
80
356
356
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปฐมรัฐ
บุญจันทร์ปทุมรัฐเฮ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองโดยเฉพาะตัวนี้พี่น้อง19จักหน่อยก็ออกลูกโอ้ได้กำไรง่ายๆเลยพี่น้องนี่6 เดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่เอาไป12,500เพิ่นเปิดไว้โต
6เดือนกว่าๆ
เอาเพิ่นลี่อยู่นั่น12ซื่อๆตัวลี่อยู่นั่นเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวนำเนาะ ในหอยหลายมื้อนี้พี่น้องการซื้อการขายกันคึกคัก ซาโลเล่แม่นของหอยอยู่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ขออนุญาตเบอร์โทรซาโลเล่โอ้ขออนุญาตถ่ายทำสิขอเบอร์โทรเพิ่นก่อนขายไปแล้วบ่
ทายเลยครับนี่ครับ ยั่งครับ
โอ้นี่เนาะตัวนี้เปิดจังไดตัวนี้เปิดจังได
ยั่งคู่นี่แหละครับ ห้องคู่นี่34ครับ
อ๋อเพิ่นห้องคู่นี้34ตัวนี้แม่สาวเนาะ
ครับผม
ตัวนี้แม่
ตัวนี้เป็นแม่ครับ ตัวนี้เป็นลูก
อ๋อตัวนี้เป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกป๊าดเบิ่งลูกเพิ่นงามงามพี่น้องสีงามงามพี่น้องเขาเอิ้นสีนวลๆเนาะงามคัก
ครับผม
ซาโลเล่งามพี่น้องขาดแต่น้ำเลี้ยงแต่ว่าตัวนี้
แม่นครับแม่น
บ่โดนอ้วนเพราะว่างัวซาโลเล่มันอ้วนง่ายพี่น้องเนาะกินหญ้าอ้วนง่าย
มีหัวอาหารข้าวเดียวครับ
โคมนี่34ติบ่
แม่นครับ
34เด้อพี่น้องก็ถูกไล่ละ 17เท่านั้นเด้อพี่น้อง
ห้องไว้ซื่อๆครับ แม่นครับ
ถ้าไล่โตนี่17แต่ว่าห้องไว้34โคมนี่ห้องซื่อๆต่อรองเอา
ต่อรองได้ครับผม
นี่แม่เพิ่นตัวนี้ลูกสาวเพิ่นโอ้ให้ลูกสาวงามๆพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับ แข้งขาใหญ่ตัวครั้บ
โอ แข้งขาใหญ่ตนโตยาวอาลาดสายเนื้อ
ครับผม
สาย
สายเนื้อสายขุนครับผม
ซาโลเล่เนาะ โอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061ครับ
061
634 9830
634 9830เพิ่นมาจากไส
งัวอยู่สารคามครับผม
สารคามงัว
อยู่ไกลๆเฮานี่ล่ะ
ซาโลเล่34 2ตัวพี่น้องแม่ลูกลูกสาวงามงามพี่น้องแม่ ซาโลเล่ลูกสาวสีสันสุดยอดเลยสีออกงามๆพี่น้องพูดอ่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมมัน
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมอย่างต่อพี่น้อง
ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวเฮา คือคักพอสมควรพี่น้องมื้อนี้คือคักโอ้มาเบิ่งตัวงัวแม่สาว สายพัฒนาบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้อง สายพัฒนาเพิ่นสูงอยู่ประมาณเกือบ160พี่น้องพุ่นน่ะแม่บักใหญ่มาขออนุญาตเพิ่น เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับครับครับ
งัวอันท้องบ่ครับนี่
บอครับอันนี้แม่ลูกตัว
โอ้ใจโอ้บ่ โอ้แม่ลูกปาดลูกผู้เนาะลูกตัวผู้ต่อไปลูกตัวแม่พี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นสายพัฒนาพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องอุ้ยแข้งขาลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นรอขนาดพี่น้องพูดอ่ะต้นโตสุดยอดเลยนี่แม่เพิ่นสายพัฒนาพี่น้องแม่เพิ่นงัวเอฟงัวเอฟเด้นี่ F2 พี่น้อง
ครับ
คันเป็นตัวแม่เพิ่นก็เป็น F3 แต่ว่าบังเอิญเป็นตัวผู้พี่น้องนะเป็นตัวผู้โอ้เบิ่งสีสันลูกชายเพิ่นต่อไปลูกแม่เป็น F3 พี่น้อง งัวเลือดสายเลือดสูงขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตท้ายสูงอยู่160ได้พี่น้อง แม่เพิ่นสายใดหูบ่ฮึ บ่ฮู้เนาะอู้แต่ว่าสูงเด้พี่น้องแม่เพิ่นสูงสูงพี่น้องเดี๋ยวตัวทางนี้ย้อนแสงจังหน่อยเดี๋ยวผมสิไปถ่ายทางนั้นเพิ่นเปิดจังไดคมนี่ครับ
เปิดไว้47ครับ
47เดี๋ยวผมสิถ่ายทางนี้ให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ามือหันย้อนแสงวู้ยพี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่นเบิ่งน้ำไตแข้งขาต้นโตแม่ F2 นั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นงามๆแต่ว่าถ้าได้ลูกแม่นี่เป็น F3 นี่พี่น้องเลือดสูงแล้วพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
086
086
414
414
9017
9017พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
47ครับ
47เด้อพี่น้องแม่ลูกลูกผู้แม่สายพัฒนาถึกๆพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มแม่ย่าวอาลาด ขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม งัวผู้ใดเป็นสัตว์หรือมันเป็นอย่างนี้ <laughs> งัวเป็นสัตว์เนาะโอเค อันของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะงัวเพิ่นผูกไว้อ่ะย่างมาทางพี่พี่น้องโอ้งัวงามเพิ่นพี่น้องทางพี่ งัวงามงามแม่สาวน้อยงามงามพี่น้องของผู้ใดเนาะจะมางามแต่มือคือสวยแต่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะอ่ะถ่ายทำซะก่อนจังสิไปขออนุญาตเพิ่นพี่น้องของห้อยทางใดเนาะนี่งามคักพี่น้อง งามคักงัวงามเพิ่นพี่น้องตัวนี้ อ่ะมาทางพี่พี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น แม่สาวน้อย ของห้อยใดเนาะนี่ของผู้ใดของห้อยบ่ครับบ่แม่นของผู้ใดเนาะ งัวงามผู้ใดเนาะ อ้าวเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องงามๆถ่ายทำเบิ่งพี่น้อง พอดีเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอยากได้อยู่แต่ว่าเพิ่น <laughs> ผูกไว้งามงัวงามเพิ่นในห้อยเพิ่นไปไสบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่น นี่งัวงามเพิ่นพี่น้อง เสียดายเสียดายเสียดายเนาะบ่ได้ฝากพี่ต้อนน้องงัวงามเพิ่นผูกไว้งามอีหลีพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าในตลาดนี้มีงัวงามเข้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ลูกก็มีอ่ะย่างต่อพี่น้องนายห้อยเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นผูกไว้มาทางว่าสิหาห้อยทางนี้ห้อยดาราเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้ห้อยดารามื้อนี้พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ แม่สาวเนาะนี่เนาะ แม่สาวสายพัฒนาแต่งเขาให้เรียบร้อยต้นโตพี่น้องน้ำไตแข้งขาเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดไป25
25พี่น้อง 25,000 เขาหัวตาแตงพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตงัวโครงสร้างดีท้ายสูงอยู่ประมาณ135แม่สาว งามๆพี่น้อง ราคาเบาๆ25เพิ่นเปิดไว้25เด้เนาะครับเนาะหรือ25เนาะ25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาเบิ่งแข้งขาเบิ่งต้นโต <laughs> ไปครับไป แม่สาวนี่แม่นอยู่บ่ครับ เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้16,000
16เนาะตัวนี้16,000แม่สาวหน่อยพี่น้องโครงสร้างดีขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องช่วงมึงหันเพิ่นขังคอกต่อไปนี่แหละมันสิอ้วน <laughs> แม่ต่อมาแม่นอยู่บ่
แม่สาวกันค่ะ
เท่าไหร่นี่
อันนี้18,500
18,500 ปาดแม่บักใหญ่เด้พี่น้อง18,500บ่แม่นแม่น้อยเด้พี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณ145บวกโอ้ตัวนี้ยังบ่ทันได้แขวอยู่ฟันน้ำนมอยู่พี่น้องโครงสร้างดีขาดแต่น้ำเลี้ยงพี่น้อง18,500เพิ่นเปิดไว้งัวโครงสร้างดีพี่น้องพูดนะใหญ่ยาวงาม18,500เด้อพี่น้องแม่บักใหญ่น่ะ ขาดแต่น้ำเลี้ยงนิดนึงตัวนี้16เนาะ
16ค่ะ
16ซื่อๆตัวนี้25เนาะมันใหญ่กว่าหมู่มันหนากว่าหมู่ราคาสายเลือดสูงกว่าหมู่พี่น้องอ่ะตามราคาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
8อย่างวะแป๊บนึงค่ะ
8
093814
814
5698
5698พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นมาจากไสฮึ
ทวนใหม่เลย 093814
093 814
5698
5698พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
แม่น กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์งัวงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันผู้ใดห้อยลั่นเนาะ
ห้อยลัน ค่ะ
ห้อยลั่นห้อยลี่เพิ่นมานำกันผู้ทางพุ่นพี่น้องห้อยลี่เพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมโอ้เบิ่งงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจทางพี่งัวใหญ่เพิ่นบักใหญ่พี่น้องเนาะย่างตลาดกันระวังอยู่เด้พี่น้องผมก็ตื่นอยู่ในงัวเนาะงัวก็เป็นตาย้านโตบักใหญ่เพิ่นพี่น้องมาเบิ่งทางพี่นำพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว พาเลาะมาเบิ่งงัวแม่สาวงามๆเพิ่นกำลังต่อรองกัน ทางพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่สาวเปิดจังได๋ครับผมโอ้มาซื้อได้ไปจังไดครับตัวนี้ โอ้เพิ่นป๊าโธ่เพิ่นคือซื้อได้ดีแท้พี่น้อง17ตัวบักใหญ่ซื้อไปเลี้ยงเนาะ โอ้เพิ่นซื้อไปเนื้อเพิ่นว่า17โอ้พี่น้องเพิ่นได้ไป17แล้วพี่น้องราคางัวเนาะ โอ้กัดหัวโล้นๆของผู้ใดเนาะพี่น้องหัวโล้นๆเพิ่นคอมเมนต์มาให้ถ่ายทำของห้อยใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนซ่อนบักผู้สายกัดพี่น้องสายกัดหัวโล้น อ่ะนี่ถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องในห้อยเพิ่นผูกไว้ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้
ไปได้20,000
21,000แม่บักใหญ่พี่น้อง21,000แม่สาวแม่สาวเนาะแม่สาว21,000แม่บักใหญ่พี่น้องป๊าดพี่น้องพูดล่ะ ยาวอาลาดต้นโตท้ายสูงอยู่145ได้20,000กับ1,000ราคางัวมื้อนี้พี่น้องเป็นตาซื้อพี่น้องเนาะเป็นตาซื้อเลี้ยงเด้พี่น้องราคางัว20,000กับ1,000แม่สาว อุ้ยพี่น้องเบิ่งได้ล่ะ21,000ป๊าดราคางัวพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มตัวนี้น่าสนเลยพี่น้อง21,000แม่สาวพร้อมผสมเนาะโอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
088
788
788
9570
9570พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องหนังหนาขาใหญ่แต่ง เบิ่งหนังข้อเพิ่นพี่น้องอ้วนๆเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมราคาเบาๆพี่น้องอุ้ยราคาเป็นตาต่อรองเนาะ
เพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่น
ใส่ก่อน
ทางหางเพิ่นเบิ่งเนี่ย
อ๋องามอยู่เด้20,000กับ1,000นี่ราคาเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ งามอยู่เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นข้างเพิ่นเหลี่ยมโตดีหัวสายพัฒนาเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม เบิ่งการพี่น้องทางเพิ่น
ไป
แม่สังได้จังได๋มา
ได้
แม่สาว3ตัว4ตัวตัวหนึ่งเสียว่าซั่น เฮ้ โอ้โอ้นี่บ่โอ้ลูกเพิ่นมีลูกเด้พี่น้องตัวนี้หัวโล้นๆนี่มีลูกแล้ว แม่ลูกเปิดจังไดแม่ลูก
แม่ลูกมันไปใส่ผู้ค่ะอาจารย์
เปิดจังได๋ฮึ
เปิดไว้30,000ค่ะ
30,000ซื่อๆแต่ว่าเดี๋ยวจังเบิ่งลูกเด้อจังเบิ่งลูกพี่น้องเบิ่งแม่สาวที่มีอยู่บ้านนี่ตัวนี้เท่าใดนี่
17,500
17,500แม่สาวตัวนี้พี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณ35บวกพี่น้องตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ 17,000อันโตงามๆบาทนี่
ตัวน้อยๆนะหนาๆ14,500
14,500 หนังหนาหนาหนาย่นพี่น้องหนาหนาย่นย่นสายสนิม 14,500 หนังหนาขาใหญ่แข้งขาดีพี่น้อง 14,000 ตัวนี้เท่าไหร่
ราคาเดียวกันค่ะนี่
โอ้ราคาเดียวกัน
แม่น
ถ้าเป็นโคมก็ได้เนาะ
34,000ค่ะ
34ถ้าเป็นโคมพี่น้อง2ตัวนี้ราคาเดียวกัน
อายุเดียวกันพร้อม
17 เท่ากันอายุเดียวกันพร้อมหน้าตาคือกันพร้อมพี่น้อง
แม่น
โอ้ยงัวงามคู่คันเป็นงัวผู้เอาไปใส่เขียนเพิ่นว่าแต่ก่อนนี่เด้นี่ตัวละ17เพิ่นว่าตัวนั้น14 ตัวนั้นหนังหนาขาใหญ่แข้งขาดีน้ำไตดีดีพี่น้องน้ำไตงามงามพี่น้อง
แม่นค่ะ ต่อรองได้
โอ้ต่อรองได้สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องตัวนั้น14 14ซื่อๆบ่ฮึ
แม่นค่ะ
14ซื่อได้พี่น้องเบิ่งหน้าสวยครับพี่น้องสวยงัวงามเพิ่นพี่น้อง
งามน่าดูเลย
งามอีหลีเนาะเบิ่งเตี้ยละพี่น้องนะงามเพิ่นแยกแม่มาตัวนี้รายละ17ตัวนี้เดี๋ยวจังสิหาลูกเพิ่นให้
ลูกมันเรียนไปไสบ่ค่ะเนี่ย
ลูกงามๆเพิ่นว่าพี่น้อง 30,000เพิ่นเปิดไว้
ลูกมันงาม แม่นเปิดไว้30,000
อ่ะ เดี๋ยวมันก็มาเพิ่นไปหาอยู่ <laughs> เพิ่นกำลังไปหาอยู่
แม่นวัวบ่ทันได้ของเสียกไว้มัน
โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรแม่สัง
06
06
28
28
95
95
7517ค่ะ
7517พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับแม่สังอาจสามารถได้มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวนำ <laughs> ตัวนี้30,000นี่ลูกเพิ่นหนีว่าซั่นหาลูกอยู่บ่ทันเห็น งัวมันหลายพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่พอพันธุ์บักใหญ่นี่ของผู้ใดเนาะใหญ่อีหลีเด้พี่น้องตัวนี้แต่ว่าสีบ่จัดปานใดโตใหญ่ท้ายสูงอยู่160ได้เพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นจักไปไสอ่ะขายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวพี่น้องทางพี่เบิ่งพี่น้อง หลายพี่น้องเนาะเบิ่งที่ละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดบ้านหนองแกชมภูบุตรหลายพี่น้องคือคักคนมาหาซื้อหาขาย หลายอีหลีพี่น้องเนาะคนมาหาซื้องัวเลี้ยง ย่างต่อพี่น้อง เบิ่งการต่อรองโอ้งัวงามเพิ่น ขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับผม <laughs> สวัสดีครับตันสุริยะ บ่าวสุริยะคนรูปหล่อโอเคครับผมโอเคขออนุญาตนะครับเนาะ อันสายสนิมจักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้หมื่น
11,500พี่น้องแม่สาวสายสนิมหน้าสวยสวยพี่น้องโบเต็มพิกัดสายสนิมเพิ่นนี่แม่น้องสีหายากเขาเอิ้นสีหายากสีสนิมเขาเอิ้นพี่น้องเนาะน่ะสีงามเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งทางหลัง 11,500 ตัวนี้ละบาทนี้ครับ 14,500 สีแดงๆพี่น้องงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเขาแต่งมาให้เรียบร้อย 14,500 เบิ่งพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องสูงอยู่ประมาณ130ยาวอาลาดน้ำไตดีพี่น้อง 14,500 เด้อพี่น้องตัวนี้เบิ่งพี่น้องนี่ 14,500 ยาวอาลาดน้ำไตกระชับดีแข้งขาดีพี่น้องตัวนั้น 11,500 งามงามตัวนี้ โดยเฉพาะตัวนี้สวยพี่น้อง ขออนุญาตทางนี้สวยเด้พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตงามๆพี่น้องเพิ่นเหลี่ยมโตงามแข้งขาดีพี่น้องเหลี่ยมโตดีสวยละ 11,000 กับ 500พี่น้องงามดี เพิ่นกำลังมาต่อรอง ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
เอาดีบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
082 151 3306พี่น้องตัวนี้จักบาท
ตัวนี้14,500
14,500ขาวๆนี่พี่น้อง 14,500เพิ่นตีเป็นงัวเนื้อแต่ว่าสายบ้านๆเฮา 14,500รวมกับชุดนั่นเลยพี่น้องต่อได้เบิดทุกตัว3ตัวนี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันไปได้ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม 14,500 11,500ราคาตัวนี้ 14,500คือกันพี่น้องเอาโอเคเลยขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเด้อครับผมได้ขายกันแน่แล้วบ่ครับ
มื้อนี้วันได้ขาย
โอ้ว่าได้ขายเนาะสิได้ขายอยู่ราคามันพอฟังทุกตัวอยู่อ่ะมันหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวทางพี่น้ำเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเฮาอู้พ่อพันธุ์เพิ่นกำลังต่อรองพ่อพันธุ์กัน บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่ อย่างต่อพี่น้องเห็นอยู่บ่ลูกมัน <laughs> โอ้ยลูกบ่ไกลแม่คัก อ่ะแม่สังเพิ่นหาลูก งัวอ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันพุ่นน่ะ แม่สาวนี่งามพี่น้องเนาะอ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะไงเด้อพี่น้องมื้อนี้ไงง่องเลยมันหลายพี่น้องงัวก็หลายคนก็หลายเบิ่งติล่ะพี่น้องเนาะ ไงง่องเลยพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศ อ่ะเวียดเพิ่นได้ไปแล้วตัวนี้จักบาทเนาะเวียดเพิ่นได้ไปตัวนี้ <laughs> ได้ขายจักบาทตัวนี้
ขายให้เพิ่น
เท่าใดก่อน
20,000
21,000เพิ่นเอาไปแล้วหอยเวียดเอาไปแล้ว 21,000 พี่น้อง เหลือเท่าใดบาทตัวนี้
ตัวนี้เอาบาทตัวนี้
โอ้ 20,000 20,000
ตัวนี้22
ตัวนี้22ตัวนี้ 20,000 ตัวนี้22หอยเวียดคือเอาตัวเดียวคือบ่เอาเบิด <laughs> โอเคอ่ะ
เฮ้ย
โอเค อย่างต่อไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายสอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้วราคา ได้ขายแล้วบ่ครับเนี่ยโอ้จักบาทขายไป
275ครับ
โอ้275โอ้275ราคางัวบักผู้สูง150พุ่นว่า275ได้เพิ่นว่าพี่น้อง เออขายแล้วเนาะครับเนาะโอ้อุ้ยงามเอาไปมันๆครับผม อ๋อต้นนี้ได้ขายแล้วบ่ต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ งัวงามครับพี่ ตัวนี้เปิดจักบาทครับตัวนี้ 23,000 แม่สาวเลยพี่น้องแม่สาวบักใหญ่พี่น้องพร้อมผสม 23,000 เบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่ 23,000 งัวราคางัวพี่น้องมื้อนี้ ราคาถ้าผมสรุปเด้อพี่น้องเนาะถ้าสรุปราคางัวท้ายคลิปสุดท้ายนี่ก็คือราคา พอซื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ขึ้น พอซื้อ จะว่าราคางัวยังบ่ดีก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันขึ้นเลยพี่น้องเนาะบ่ขยับเลยอาทิตย์นี้พี่น้องเนาะอ่ะก็ราคางัว23นี่ถือว่าเป็นตาซื้อแฮงเด้อพี่น้องตัวนี้มันใหญ่พี่น้องมันใหญ่มันงามสายพัฒนาเพิ่นต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องพุ่นน่ะต้นโตดีครับพี่น้องได้ขายจักโตแล้วบ่ครับ
แล้วครับ
มาแน่แล้วบ่
โอ้ยขายก็ขายไปไฟเขาคนละครับ
โอ้บ่ ขายพ่อได้เล่มโอเคตัวนี้มันสิได้กำไรหลายอยู่ดอกมันงามเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
23,000
23,000เลยพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
262
262
3902
3902พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้23แม่สาวพร้อมผสมบักใหญ่พี่น้องราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องเพิ่นขายถูก เพิ่นใจดี <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมขายถูกอยู่พี่น้องเนาะงัวเป็นตาซื้อของเพิ่นอยู่ มาทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายแม่ลูกบ่งามๆพี่น้องเนาะ แม่ลูกลูกงามพี่น้องตัวนี้มาขออนุญาตเพิ่น เบิ่งพี่น้องแม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้อง ลูกสีแดงจึงคือพี่น้อง ขออนุญาตครับผมแม่ลูกเปิดจังไหนครับ เปิดจังไหนฮึ เท่าไหร่ก่อน31แม่ลูกลูกผู้ใดฮึ ลูกผู้ใดฮึ
31ครับ
โอ้ลูก KF31 พี่น้องลูก KF31 งามงามพี่น้องลูกแรกอยู่พี่น้องพูดน่ะต้นโตเหลี่ยมโตพี่น้องเบิ่งเต้นละเหลี่ยมโตงามงามพี่น้องท้ายงามลูกสาวงามพี่น้องงัวตัวนี้แม่บ้านๆแต่ลูกสาวงามงามบักหลาระวังเด้อทางหลัง <laughs> อ่ะ31เนาะหรือ30,000 31,000หลักกับลูก31ผมก็เลยสับสน <laughs> 31ลูก KF31 สาวลูกแรกจะเป็นแน่ลูกสาวกระดือพร้อมพี่น้องลูกสาวดื้อๆอ่ะ31อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
067
067
3278
3278เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองโดยเฉพาะลูกสาวพี่น้องงามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูก KF31 น้ำไตดีแข้งขาดีสีดีพี่น้อง ดื้อน้ำพี่น้องโอเคเลย อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องนี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะ แม่สาวบักใหญ่นี่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะแม่สาวบักใหญ่ห้อยเวียดก็ได้เด้พี่น้องเนาะ แม่ใหญ่ๆเปิดจังไดครับผม เปิดจังไดนี่
29ครับ
29สายเนื้อเนาะเพิ่นตีเป็นสายเนื้อ 29,000 แม่บักใหญ่ผู้ใดมีงัวเนื้อราคางัวพี่น้องประมาณนี้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆบัตรขายจักสิจักบาทเด้เนาะ เพิ่นเปิดไว้29แม่ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาแม่บักใหญ่ 29,000 พุ่นน่ะสูงอยู่155บวกเลยพี่น้องนะ แม่ใหญ่ 29,000 พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อพุ่นน่ะ 29,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพุ่นน่ะห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่ 29,000พี่น้องพูดนะ พูดนะ <laughs> ตัวบักใหญ่ ห้อยเวียดมาให้24ว่าซั่นเพิ่นสิขายได้นอนตัวใหญ่พี่น้องเนาะ29,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่เบอร์โทรเนาะงัวเนื้อล่ะพี่น้องสายทางนี้เป็นงัวเนื้อเบิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าขายเป็นงัวเนื้อโดยเฉพาะในห้อยเวียดเพิ่นสิเอาไปเขา บ้านเพิ่นเนาะไปบ้านเพิ่น ตัวของเฮาจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้ผมมาหาสิบหาไว้ครับ 25,500
เท่าไหร่ก่อน 10,000
20,000
21,500เนาะ
25,500
โอ้25,500พี่น้อง25,500สายเหนือเนาะ สายเหนือบักใหญ่พี่น้องต้นโตดี
ไห้เรื่องนี้ล่ะไห้ไว้อยิน
โอ้บอกพี่น้อง โอ้เพิ่นฮอดแต่ให้3,000
นี่ล่ะขีดเรื่องนี้ล่ะ
โอเคพี่น้องอ่ะ
ไอ้เนื้อดอก
ตีเป็นสายเหนือแต่ว่ามันอ้วนมันใหญ่
แม่นครับ
ยาวอาลาดพี่น้องยาวอาลาดต้นโตเบิ่งเอาพี่น้อง 25,500เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
โอ้ยผมกูมีเบอร์โทรหรอก
โอ้บ่มีเบอร์โทรเนาะอ้าวบ่เป็นหยังเพิ่นบ่มีโอเค
หมูไห้หรอก
โอเคอันนั้น29เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าตัวนี้25,500เพิ่นเปิดไว้เนาะมานํกันเนาะ โอ้มานํกันเบอร์นั้นก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิไปขออนุญาตเบอร์เพิ่น25,500เด้อมันหมานเด้อครับผมสิมาเบิ่ง เพิ่นกำลังให้นายฮ้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตร ก็อาจได้ประมาณนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ